เจ็ด เทคนิคที่ทำให้คุณทำงานแบบโปรๆด้วย Excel ง่ายๆ เราไปดูกันเลยครับ เทคนิคแรกคือการซูมหน้าจอนะครับ ก็ง่ายๆเลยก็ไปที่ Excel ที่เราต้องการที่จะซูม ปกติแล้วก็จะกดบวกหรือกดลบทางด้านนี้นะครับ แต่นี้เรามีที่วิธีที่ง่ายกว่านั้นด้วยการกด Ctrl ค้างไว้ แล้วก็แล้วก็ กลิ้งเมาส์ไปมานะครับ มันก็จะซูมนะครับ ลองดูนะครับ เทคนิคที่สองคือการกรอกข้อมูลไปทางขวา ปกติแล้วเราเวลาเรากรอกข้อมูลเสร็จและเรากด Enter ข้อมูลก็จะเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ เรามีวิธีที่ง่ายกว่าอีก ถ้าในกรณีที่เราต้องการให้ข้อมูลเลื่อนไปทางด้านขวา ก็คือการกดแท็บ คีย์เสร็จแล้วปุ๊บก็กดแท็บแทนที่จะกด Enter นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเดิน มาทางด้านขวามือโดยอัตโนมัติ อันที่สามคือการกรอกตัวเลขอย่างต่อเนื่อง ปกติเรากรอกเสร็จปุ๊บเรา Copy เราก็ดึง มันก็จะกลายเป็นเลข ตัวเดียว มีอีกวิธีหนึ่งก็คือการ กดตัวเลขนะครับ แล้วก็กด Ctrl ค้างไว้ แล้วเราก็ลากลงมานะครับ ตัวเลขมันก็จะ รันลงมาเรื่อยๆ คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ โอเค เห็นไหมครับ หรือว่าอีกวิธีหนึ่งคือการลาก คุมในข้อมูลที่เราต้องการนะครับ แล้วเราก็เลือก ทางด้าน ด้านนี้นะครับ แล้วก็กด Fill Series นะครับ ข้อมูลก็จะเรียงเป็นตัวเลขตามที่เราต้องการเลยนะครับ เทคนิคต่อมานะครับ เทคนิคที่สี่คือ ช้อยให้เลือกง่าย ด้วยการ พิมพ์ข้อมูลที่เราต้องการ ในกรณีที่เป็น เซลล์ในแนวตั้งนะครับ ถ้ามี ข้อมูลเราก็ขีดไปเรื่อยๆ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันข้อมูลเริ่มซ้ำละ วิธีหนึ่งก็คือการกด Alternate ลูกศรลงนะครับ แล้วเราก็เลือกข้อมูลที่เราต้องการลงไปนะครับ อย่าลืมนะครับ กด Alternate แล้วก็ลูกศรลง มันก็จะเลือก ตามข้อมูลที่เราต้องการ ไม่ต้องมาพิมพ์ให้เสียเวลานะครับ นะครับ เทคนิคง่ายๆ อย่างนี้นี่เอง นะครับ อีกอันนึงเทคนิคที่ห้าคือการ copy sheet ปกติเราก็จะเลือกคลิกขวานะครับ แล้วก็ไปที่ Move Copy แล้วก็เลือกซึ่งเสียเวลามากนะครับ วิธีที่ง่ายกว่านั้นก็คือการ กด Ctrl ค้างไว้แล้วก็ลากชีตมาเลย มันก็จะได้ข้อมูลทั้งสองอัน เหมือนกันทุกอย่าง นะครับ ต่อมานะครับเราจะมาดูอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ คือการลบช่องว่างเป็นเทคนิคที่หก ในกรณีที่ข้อมูลเราเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มีช่องว่างอยู่ระหว่างเลขสามคือเลขสามกับเลขหก วิธีง่ายๆก็คือการ คุมพื้นที่เสร็จแล้วก็ไปที่ ไฟล์แล้วก็ select นะครับ แล้วก็ ไฟล์ select นะครับ แล้วก็มาที่ go to special นะครับ อันนี้เลยนะครับ เราก็ไปเลือกตรง blank แล้วก็กดโอเค นะครับ พอมัน mark เสร็จแล้วเนี่ย เราก็มาที่ delete ทางด้านนี้นะครับ รูปร่างแบบนี้ปุ๊บ เดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู โอเค เจอละ อันนี้นะครับ ก็กดปุ๊บ แล้วเราก็มาที่ delete cell cell row นะครับ หรือว่า ตอนนี้ก็ลองดูนะครับ อันนี้ต้องให้มันเลื่อนอีก สู้เราเลือกอันนี้เลยดีกว่า ปุ๊บ มันก็จะลบเองเลยนะครับ โอเค เป็นไงนะครับ ข้อมูลก็จะเลื่อนขยับให้อัตโนมัตินะครับ โอเค ทีนี้อีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ซึ่งใช้มากเลยในกรณีที่มีข้อมูลหลายๆอย่างคือการเลือกข้อมูลที่ซ้ำกัน นะครับ ก็ไปที่ condition format นะครับ ก็คืออยู่ด้านบนเนาะ condition format นะครับ แล้วก็ไปที่ highlight cell row นะครับ โอเค แล้วก็มาที่ duplicate นะครับ duplicate ตรงนี้ แล้วก็กด เลือกนะครับ โอเค เพราะมันก็จะเลือกอันที่ซ้ำมาให้ โดยการทำสีที่เซลล์นั้น แล้วเราก็ต้องไปดูว่า อะไรบ้างที่มันซ้ำกันนะครับ ไม่ต้องมาฟิลเตอร์ทีละตัว นะครับ ง่ายๆแบบนี้นี่เอง นะครับ รบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำงานต่อไป นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าดีๆ แบบนี้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ